เตย5 ใบแล้วขอบคุณค่ะ
ผมเนี่ย ทุกคนต้องไปกดผมเยอะๆนะคร
เอาอย่างนี้
ไม่ถ้าทุกคนอยากให้เป็นแฟนกันวันเดย์ก็ต้องมากดของผมเลยเพราะว่า
ับ
เผื่อที่มันเสมอมันก็
เผื่อเตยแซงผมจะได้ร้องเพลงนะครับ
หยุด คุณไม่มีสิทธิ์พูดมัน
เพราะร้องเพลงมันร้องบ่อยแล้วฮะ
ถึงของผมคุณไม่มีสิทธิ์คุณเงียบ
โอเคครับ
เอาแล้วเริ่มโมโหแล้ว
มันถ้าอยากให้เสมอคนเรามันมีแบบพลาดกันได้แบบอยู่ๆมันไม่ต้อง
อ่ะ
โมโหแล้วอันนี้
มือ
ผมไม่โมโหได้ไงอ่ะ
ขอพร
ทุกคนก็ไปหาพี่ชินน่ะ มันก็มาทางนี้กันเยอะๆ
อารมณ์เริ่มมาวาจาเริ่มมี
เพื่ อที่มันเสมอพอมันเสมอก็ อะไรอ่ะ โอ๊ยมาขัดจังหวะทุกทีเลย โดนรังแกอ่ะ
เอาเลยเหลืออีก2 นาที
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ขอไป กดเยอะๆเพื่อที่มันเสมอ
ซื้อ ช่วยเตยหน่อยช่วยเตยหน่อย
เพื่อที่มันเสมอได้พอเสมอก็
เชื่อเตยเหรอครับ
หยุด แฟนวันเดย์ไงทุกคน
มันเริ่มโมโหแล้วนะ
ไม่อยากให้แฟนวันเดย์หรอ ก็
เอาทำไมมันการ้องไป มันต้องยอมลงทุนเต้น
ไม่ผมต้องขายของ ต้องขายของก่อนไม่มีเวลาเต้น
อ่ะเฮ้ยเอางี้ขายของก็ต้องเต้นเรียกลูกค้า
เท้าไฟอ่ะเท้าไฟอ่ะเท้าไฟอ่ะเท้าไฟมันเต้นได้
เขาไป เอา
โอ้
ไปเอาแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ไม่เอา เท้าไฟอ่ะ
จังหวะนี้ถ้าเราอยากได้ลูกค้าเนี่ยเราต้องเต้นแล้ว
ก็ทุกคนต้องมากันเยอะๆ
อย่าวีนเขาบอกอย่าวีนเอาไม้มานี่เก็บไม้ก่อนนะคะมันวีน
จงบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ
เริ่มงองแงนะไอเตยเริ่มงองแงแล้วนะคะตอนนี้นะ
มาซื้อ
มันจังหอมฉุย
ไม่หอมแล้วตอนนี้มันเหม็นแล้ว มาซื้อกันเยอะๆก็อยากจะนะบ้างอ่ะ
เอาแล้วครับ
อยากชนะ
ทุกคนไม่ต้องเก่งก็จ้องตายได้แล้ว
นี่คือร่างเตยที่เป็นนะฮะ
คนหนึ่ง
ไม่เก็บทรงแล้วครับ
ทุกค
เก็บกดมานานแล้ว ระเบิดแล้ว
นอยากให้จ้องตามมันก็จ้องให้ได้แต่ก็กดของหนูหน่อย
ใจเย็น มันดุนะคะตัวจริงมันดุนะคะ
ผมกัดนะมาใกล้ๆผมกัดคอนะ
อ่ะ โอ้โห
งอนตั้งแต่ว่าผมไปพูดคำว่ารักตอนไหน
เอาอย่างนี้ หมดเวลาละ อ่ะหมด
ผมพูดคำว่ารักตอนไหน
ยังแค้นอยู่ อ่ะ ขอบคุณค่ะหน่อย อ่ะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดตะกร้ากันก่อนนะคะได้พูดทุกอ่ะ
ครับผม
แหน่พอบอกจะปิดตะกร้าก็กดกันเข้ามานะคุณพี่
คนนะทุกคนนะ
จะเอายังไง
อย่านะ
อ่ะเฮือ
คุณจะเอายังไงคุณจะให้ต่อเวลาไหม
คุณมาช้าไปแล้วครับ ขออีก2 นาทีได้ไหม
ถ้าต่อกดหนึ่งมาเยอะๆครับ
ถ้าต่อเวลาผมขอพูดสู้ได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
สู้สู้
สู้เลยเหรอ
ผมต้องขอพูดบ้างอ่ะ
อ่ะ
เมื่อกี้คุณพูดอ่ะคุณมาสู้กับผมดิตอน
ก็คุณพูด ก็มันเมื่อกี้มันเวลาผมไง
อ่ะโอ้ยอย่าทะเลาะกันโอเค
นี้สองคนเลยอ่ะ ทุกคนอยากให้จ้องตา
ต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาของเตชินปิดไมค์เตยด้วยค่ะโอเค
ครับผมทุกคนก็
เรายิ้มน่ารักน่ารักเดียวยิ้มน่ารักเรียกลูกค้าอย่างเดียว
สักครู่นะครับ
ครับผม
หน้าเสือมาแล้วเตชินหน้าเสือมาแล้ว
โอเคครับ
หน้าเสือมาแล้วครับ
ราคาไหนครับ
เดี๋ยวนัดเป็นหน้าเสือเตยให้หน่อย
เอาดิ
ผมเป็นกรรมการ
คือ
อ่ะ
หยุด
ปึ่ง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  อยู่ดีก็หยุด
คือ
คุณลองคิดดูดิ แชมป์มันสำคัญขนาดไหนใช่ไหม
อ่ะ
ครับ
ตอนนี้ ขอแทรกนิดนึงได้ป่ะตอนนี้ใครที่ยังจ่ายตังค์ได้จ่ายไปเลยนะจ๊ะยังไม่ปิดให้ก็ได้จ้ะ อ่ะเห็นยังกดกันเข้ามาอยู่ก็เกรงใจนะจ๊ะเผื่อจะมีเสมอว่าเมื่อกี้ของเตยเข้ามาเต็มเลยนะ โอ้
นี่ไงผมไม่ได้มีโอกาสพูด3 นาทีหนู โดนดุด้วย
3 นาทีนู
หน้าโดนเลย
อันนี้ไม่มีไมค์มันยังสู้นะเนี่ยมันไม่มีไมค์มันยังสู้นะ อ่ะพี่เตเต็มที่เลยครับ
พี่เบลครับคือผมจะบอกว่าแต่ถ้าผมชนะเตยเนี่ยเตยจะจ้องตาผม30 วิแต่ถ้าผมแพ้เตย ผมจะร้องเพลงจีบเตย ครับผมว่าการร้องเพลงนี่มันร้องบ่อยแล้วนะครับใช่ไหมครับพี่เบล
ครับ
ใช่
ผมคิด
แล้วก็มีการเสมอด้วยนะคะ ใครเสมอใครไม่ใครเสมอถ้าเขาสองคนเสมอกันโดยที่ยอดไม่ใช่ศูนย์จะทำคลิปลง YouTube เป็นแฟนกัน1 วันค่ะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นมันเลยดุเดือดมากค่ะพี่เบลตอนนี้ อ่ะใครยังกดตะกร้าก็ไปเลยนะคะตอนนี้ใครที่ยังอยู่นะคะตะกร้ายัง <laughs> มันโมโหแล้วมันเริ่มไม่ไหวแล้ว
ทุกคนครับ
คือ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันสับสนนะ เข้าใจคำว่าความสัมพันธ์สับสนไหม คือ ตอนเราเป็นวัยรุ่นนะเวลาเราใกล้ชิดกับใครนะ แล้วเราได้แบบเป็นไหมเวลาอยู่ที่โรงเรียนแล้วแบบหยอกกับเพื่อนคนเนี้ยหยอกหยอก
ครับ
ครับ
มันรู้สึกแปลกๆวะเป็นไหมใครเคยเป็นใครเคยเป็นบ้าง
ครับครับ
มันรู้สึกหวั่นไหวใช่ไหมครับ
ผมบอก ครับ
มันหวั่นไหวไหมเหรอ
มัน
มัน
มันรู้สึกดีอะครับ
หรือบางครั้งอ่ะ ก็เป็นเพื่อนกันมาเนี่ยแหละคุยกันน่ะมึงกูมึงกูกันเนี่ย
ใช่
เอ๊ะอยู่ดีๆทำไม
ผีผลักใช่ไหม
มันเหมือนเราอยู่ด้วยกันบ่อยๆใช่ป่ะ
มันเหมือนผีผลัก
ใช่
มันก็มี moment นึกคิด และยิ่งเป็น moment แบบจำนวนประชากรที่มันเยอะกว่ากับน้อยกว่าเช่นผู้หญิง2ผู้ชาย5หรืออะไรเงี้ยนึกออกป่ะ
ครับ
มันความเป็นสัตว์อ่ะมันจะ เขาเรียกอะไร แข่งแย่งเข้าใจความหมายไหมเพื่อ
ใช่ใช่ครับพยายามหาซีน
ครอบครองเพื่อครอบครองใช่ไหม ตอนนี้เตยก็เปรียบเสมือนสิงโตตัวเมีย นะครับ แต่ว่าเตชินก็เปรียบเสมือน แมว
ดูจากเมื่อกี้ก็แมวอยู่นะเพราะว่าไอ้เตยมันวีนมากเลยเมื่อกี้เตชินนั่งเงียบเลย
ไม่ได้ดุเหมือนสิงโตนะครับดุเหมือนหมาเมื่อกี้
<laughs>
ลาเล่นลาเล่น
แล้ว
เตชินนี่เป็นผู้ชายสุภาพนะครับ
อย่ามาใกล้ๆนะผมกัดนะ
อ่ะ
เป็นผู้ชายสุภาพนะครับเพราะว่า ถึงขั้นแบบเวลาเขารู้สึกอะไรเขาจะเดินมาบอกพี่ว่าพี่เบลครับ ผมรู้สึกแปลกๆ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้มันแปลว่าอะไรครับ เสียงเขาจะนุ่มๆทุ้มๆแล้วก็บอกว่า รู้สึกอะไรก็ได้ลูก ต่อยมวยก่อน
อันนี้ใครนอนไปก่อนเลยนะคะของดีกำลังจะมาถึงเมื่อกี้
อย่านะ
เตยอยากชนะมากอันเนี้ยเมื่อกี้พูดเลยก็ได้ว่า ตอนเนี้ยเขาอยากชนะแต่ยังไม่บอกว่าใครแต่เขาอยากชนะเขาบอกว่าเขารู้ว่าตอนเนี้ยเขาเป็นคนแพ้อยู่เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนแพ้อยู่เขาคิดว่าเมื่อสักครู่นี้การเล่นเกมที่เขายังไม่ได้พูดคำนั้นเลยแต่ทำไม FC บอกว่า
แพ้
แพ้เพราะฉะนั้นได้เวลาถ่ายโทษแล้วโดยที่คุณจะทำไมอันเนี้ยเมื่อกี้มันแอบกระซิบขอพูดแต่ว่า
ผมพูดเลยนะ ผมขอพูดเลยนะ
มันเป็นไม้ตายของคุณแล้วล่ะแต่ถ้าคุณอยาก คุณก็พูดเลย
มาทุกคนรอฟังไปพร้อมๆกัน
อันนี้
ถ้า
พี่นัทอนุญาตพี่เบลก็คิดว่าอนุญาตเหมือนกันอ่ะ
ผมชนะพี่ชินแซงได้ผมหอมแก้มพี่ชินเลย
ทุกคนครับ
ถ้าผมแซงพี่ชินได้นะ
อันนี้มันมีด้วยเหรอครับ
เขาเปลี่ยนกติกาของเขาเองเขาบอกว่าเขาขอหน่อย
ผม จุ๊บแก้มพี่ชินเลยใครอยากดูก็กดกันเยอะๆกดกันเยอะๆสู้
ผมไม่มีไม้ไหนสู้เลยเรา
กระดาษจ้องตาเขายังกล้าสู้
เราจะทำไม่ตายเลย คือทำไม่ตายเลยอะ
นี่ถ้าจ้องจริงเขาจะเขินแค่
อ่ะ
ไม้เด็ด
ไหนขนาด
ตอน
เลยอะ
จุ๊บแก้มเขายังเขิน
นี้ฉันจะบอกว่า
พี่เต้เตะหน้าจอให้หน่อยผมอยากดูคอมเมนต์
โอ้ยมันสู้มากอ่ะ มันสู้มากค่ะ
ยายจุ๊บไหมล่ะ
อย่าให้มวยไม่เอา ว้าย
เตยครับ
ไม่ได้เอาหอมปากหอมคอ
กรุณารักษาความเป็นกุลสตรีของคุณด้วยครับ
ตอนนี้ ผมรู้สึก หัวใจผมเริ่มตึกตักตึกตักยังไงไม่รู้เหมือนกัน
ขอโทษครับ
แต่คุณทำเป็นเล่นไปนะคุณตึกตักตึกตักไม่ได้นะตอนนี้คุณมีคู่แข่งนะ
ครับ
มันมีคนนึงเป็นคู่แข่งคุณอยู่นะ
คุณ เอาเป็นว่า
ใช่ครับ
นี่เขาทอดไก่ให้ผมอยู่ข้างนอก
ไอตูน
อ๋อ
ตูนเนาะอ๋อ
หลังๆแววตาคุณตูนเขาเปลี่ยนไปนะตั้งแต่วันที่เตยแต่งหญิงอ่ะ
เอาอย่างนี้ตอนนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ทั้ง 10,000 กับ500คนที่ยังอยู่ตรงนี้
อุ้ย อยากไปค่ะ5 ใบ
อ่ะ ใครที่กำลังจะช่วยเตยละกันตอนนี้ เปลี่ยนกฎกติกาใหม่แล้วตอนนี้ก็คือเขาอยากเปลี่ยนของเขาเองนะคะด้วยความสมัครใจ
ขอเองเลยนะ
อ่ะถ้า พี่ตอนนี้เตยรู้สึกว่าเตยเป็นคนแพ้เตยเลยบอกว่าเตยจะขอเปลี่ยนของที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากชนะจัดอ่ะเลยเปลี่ยนของรางวัลที่จะมอบให้กับ FC ก็คือเขาจะทำการ หอมแก้มพี่ชิน ถ้าชนะนะตอนเนี้ยใครที่อยากเห็นถ้าแพ้ไม่นะ
ให้เวลากี่นาทีครับ
อันนี้คือ
ให้เวลา
งัดไม้ตายออกมาเลยใช่ไหม
งานไม้ตายให้เวลาขอ1 นาทีพอ
นาทีสุดท้าย
เพราะมันยืดมานานแล้วเอาเป็นว่า
ถ้าเสมอนี่ยุ่งเหมือนกันนะเป็นไปได้ไหม
ช่วยหน่อย
คือผมไม่งัดแล้วกัน
ช่วยหน่อยเดี๋ยวขอเข้าไปดู
มันยากมากใช่มันยากมาก
มันยากมาก
ช่วยหน่อยนะ
ใครจะไปกดเตยช่วยกันหน่อย
นี่เตยคุณงัดไม้ตายมาเล่นตั้งแต่วันแรกนี่วันหลังคุณจะอะไรมางัดเนี่ยฮะ
ยังมีอ้อ
ผมรอแล้วกันนะ
ก็รอดูนะ
ก็รอดูนะ จะบอกว่าใครที่จะไปกดเตย ไปกันเลยตอนนี้ออเดอร์
รีบไปทุกคนรีบไป
เชิญครับ
ช่วยหน่อยดีออเดอร์นิ่งแล้วนะตอนนี้
ผมยอมจำนน
นิ่งอีกแล้วเหรอ
ผมยอมจำนน
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
แล้วเหรอ
เลย
แค่เรียกลูกค้าเฉย
ก็รีบมา
อีก30 วิสุดท้าย
ถ้าอยากให้หอมแก้มก็ไปกดแต่ถ้าไม่อยากให้ หอมแก้มจ้องตาอย่างเดียวพอ
ต้องตาอย่างเดียวปอ
โอเค
และเดี๋ยวเราค่อยมา
ไปกดกัน
เวลาเหลือเท่าไหร่ครับ
กันใหม่ เวลาเหลือเท่าไหร่ครับพี่
โอเค
10 วิสุดท้าย
ทุกคน10 วินะแค่10 วินะ
อ่ะแล้ว
รีบรีบไป
5 4
ใครไม่กดตัดก็ไม่ต้องกด
เอาไป
2
โอเคหมดเวลาแล้วครับ
1
เป็น
เดี๋ยวปิดตะกร้าก่อนนะขออนุญาตปิดตะกร้าก่อนนะค
ติ
ใครไม่กดคืออด
ะ ใครไม่
ให้จุ๊บแก้ม
<laughs> มันโมโหจริง
ผมอยากจะมาแบบขาดใจเลยอะตอนนี้
เขาเรียกขาดลอย
ขาดลอย
ถ้างัดมาตั้งแต่แรกก็ขาดลอยแล้ว
ปิดตะกร้าเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคำสั่งซื้อที่เข้ามา
คร
ครัับ
บครับครับ
อันนี้ได้แข่งทุกคนเลยป่ะ
ทุกคนแล้วเรียบร้อยนี่คู่สุดท้าย
โอเค
ขอบคุณสำหรับทุกคำสั่งซื้อที่มีเข้ามาให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็จะบอกว่าทุกๆ100ออเดอร์มีของขวัญพิเศษจากบอสเบลนะคะยังไม่บอกคืออะไรบอกเลยว่าพิเศษ พี่เบลเขาจะเป็นคนบรรจุเข้าไปเอง
แล้วก็แชมเปี้ยนนะครับแชมเปี้ยน3วันซ้อนนะครับ แชมเปี้ยนนะคะแนนสูงสุดอย่าลืมนะครับเราจะมีกรอบรูปนะครับพร้อมการ์ดนะครับอีก150ใบให้คุณไปนะครับ
หมายถึงแชมเปี้ยนแบบคนที่
ก็คือสมมติเตชินแชมเปี้ยนใช่ไหมแล้วใครที่เลือกซื้อเตชินทั้งหมดเราจะมารวมแล้วก็จับฉลากนะครับ
อ๋อโอเค
ใช่
โอ้ สุดยอดแต่ว่าขอรวมคะแนนสักครู่นะคะด้วยความตื่นเต้น
วันนี้ดึกหน่อยนะครับวันนี้พอดีทำกับข้าวเพิ่งเสร็จนะครับ หิวยัง
หิวมากครับ
หิวยังหิวนะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยจนมาถึงตอนนี้ครับโอ้โห
ครับ
10,700 คนแล้ว
แต่ตอนนี้ทั้งหิวทั้งง่วงนะทุกคน
1,600 700อย่าลืมไปสั่ง
พรุ่งนี้เรามาไลฟ์กันกี่โมงดีพรุ่งนี้เราจะมาไลฟ์กันนะครับ
ห้าม
เอาเป็นว่า เจอกันสักบ่ายสองบ่ายสามไหมบ่ายสองบ่ายสามเดี๋ยว ไม่น่าเกินนะครับเดี๋ยวเรามาไลฟ์กันนะครับพรุ่งนี้บ่ายสองบ่ายสามมีกิจกรรมมาให้เล่นอีกมากมายเลยนะครับ
ครับ
ทำไมหน้าเองเหมือนกะเหลี่ยงเลยวะกล้อง เหมือนกะเหลี่ยงเลย
และผู้โชคดีตอนนี้
ฮะลูกพี่
ใครครับ
ลูกพี่ว่าไงฮะ
ใครอ่ะ
เหมือนนะ
ไม่เขาบอกว่าเขาทาสิว
อ๋อทาสิวเหรอเนี่ย
พี่เบลคะตอนนี้เราได้ผู้โชคดีกันแล้วค่ะเอ้ยผู้โชคดีกูพูดทำไมตั้งหนาเนี่ยผู้โชคดี <laughs> ผู้ชนะ
อันนี้ประกาศผู้แพ้หรือผู้ชนะดีครับ
ใคร
อันนี้เราจะประกาศผู้ชนะละ
ผู้แพ้อ๋อ
ชนะ
กันเอาผู้ชนะละกันนะคะ
ผู้ชนะอะไรครับ
Ladies and gentlemen
ออกมาเสมอแล้วทำไงเนี่ย
แต้มห่างเยอะ
เพชรเตชิน at the blue corner น้องมน
ยืนไหมยืนผมยัง
อ่ะยืนทั้งสองคนยืน
At the red corner with the split decision ได้แก่
อ่ะ และผู้โชคอะไรและผู้ที่ชนะในค่ำคืนนี้
เรามาร่วมรุ้นไปด้วยกันครับ
และ ผู้ชนะในค่ำคืนนี้
ได้แก่
ได้แก่ ได้แก่
ได้แก่
ได้แก่ พอไหม ได้แก่ ได้แก่ เพชรเตชินค่ะ
เย้
ไม่เป็นไร แม่คุณไม่เป็นไรคุณไม่ต้องวีนเอาไว้ข่าวอื่น <laughs> อ่ะเอาไว้ข่าวอื่น
ชูมือครับชูมือครับชูมือครับ
เฟ่นกอีกแล้ว ที่ถ้าผมงัดผ้าไม้ตาย
มันเพลงนี้ต้องเข้าแล้ว We are the champion แชมเปี้ยน
เราจะไปใครอยากดูติดตามในช่องบอสเบล